ชะบุญนะคะโชคดีคือพวกเราเนี่ยมีนะคะทหารเอกที่เรียกว่าเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวนะคะเป็นทหารที่คอยนะคะปกป้องนะคะสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในระบบนะคะในเรื่องราวของวงจรชีวภาพชีวิตของพวกเราทุกๆคน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความ peaceful ถ้าเมื่อไหร่ที่ภาวะนะคะการใช้ชีวิตของคุณ ไม่ปกป้องให้จิตใจคุณมันมี peaceful ไม่มีความสงบสุข มีแต่ความว้าวุ่นใจ มีแต่ความอิจฉาคนอื่น มีแต่เรื่องการเปรียบเทียบชาวบ้าน มีแต่การแข่งขันนะคะต่อสู้นะคะเพื่อเอาตัวรอดหรือใดๆก็ตามเนี่ยนะคะนี่เป็นเรื่องราวสิ่งที่นะคะเราใช้ชีวิตกันก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็บรรพบุรุษเรามากมายมหาศาล ก็เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจคำว่า peaceful และความสงบสุขสันติเนี่ยมันเป็นนะคะตัว